เป็นเวลากว่า สองร้อยสามสิบสี่ ปีล่วงมาแล้วที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ณวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ในสี่รัชกาลครั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าขึ้นพร้อมกับให้อัญเชิญพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ห้ารัชกาลมาประดิษฐานณปราสาทพระเทพบิดรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ หก เมษายนของทุกปีให้เรียกวันนี้ว่าวันจักรีนับตั้งแต่นั้นมา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย